สวัสดีครับกับรายการ Server Gamer นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่เกม MineZ เหมือนเดิม สวัสดี สวัสดี ตอนนี้เราจะทำการเล่นกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเราก็ได้ของมาเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็จะทำการสุ่มจุดเกิด ดูที่เราจะไปเกิดที่ไหน กลางป่าอีกแล้ว โอเคครับ เราไม่หวั่นเกรงครับ ก่อนอื่นขอกินน้ำกัน โอเค ไป โอ้เฮือ เดี๋ยวหลบก่อน เอีย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ในป่านะครับ หลบหลบ เอีย โอ้ อาหารนี่ลดไวมากครับ พอผมวิ่งครับ ต้องเจอซอมบี้แน่เลย หลบหลบหลบ โอเค โอเค เกิดกลางป่าแล้วเดินไปเจออะไรเนี่ย เฮ้ย ณ จุดๆนี้นะครับ เราก็ได้มาอยู่แบบ หมู่บ้าน หรือเปล่าวะ โอ้ ตกใจนึกว่าหมู่บ้าน
What?
โอเค
What?
มีทางบอกอยู่ว่าไปไหน โอเคนะ เราก็จะลองไปตรงนี้นะ ไม่ใช่หมู่บ้าน นึกว่าหมู่บ้าน เห็นไฟ เห็นเป็นไฟ
พี่เพชร
อะไรเหรอ
ว่าอยู่ดีมาเมืองหนึ่งเฉยเลย ว่านะดีมาเมืองหนึ่งเฉยเลย
อ้าว เหรอ โอเค
งงละ
เริ่มเช้าแล้ว เราก็ยังหาสัจธรรมต่อไป ณ จุดๆนี้นะ เราก็มาถึง ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอะไรครับ ต้อง ระวังอย่างมากเลยครับ โอเคครับ ได้ รองเท้า
จุดนี้เราก็ได้ออก safe zone มาที่เรียบร้อย
เล่นเก่ง แล้วก็ใส่เลย
ชุด
โอเค ก็ เตรียมถือปืนเอาไว้ มันไม่มีใครมาใช่ไหม โอเค เยี่ยมเลย มันมีใครมานะ น้อยก็ได้ของมาแล้ว นี่ครับ ได้แม็ก M9 มาด้วย โอ้โห ข้างหน้าเจออีกว่ะ โอ้โห
พี่เจสอยู่แถวๆนั้นสักพักได้ไหมเดี๋ยวไปหา
เอานี่ ท่านเนาะ แล้วหมู่บ้านไม่ใช่เล็กๆนะ ใหญ่ด้วย อิดเราว่าไม่ทันว่ะอิดมาไม่ทันแน่
เพราะ
เราตายก่อนแน่
ทำไมอ่ะ
โดนยิงอะ
อ้าว
เราต้องโดนยิงตายก่อนแน่เลยเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ชักมัน เหมือนจะมี
มันไม่เปรี้ยว
มันเปี่ยวอะ เฮ้ยมันเหมือนจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง นั่นไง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 พลังงานไม่ใช่พลังงานนี่ว่ะตกกระจาย
แล้วเราต้องข้ามทวีปไปเหรอวะเนี่ย
อุตส่าห์ยิงแล้วเต็มที่เลย อย่ามีใครตามขึ้นมานะ ไม่เอานะ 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 อย่ามีใครตามเราขึ้นมานะไม่เอาไม่เอานะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วครับ ซึ่งโอ้โห ห้องนี้มืดมากนะครับ ต้องระวังตัวด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ก็กลัวจะมีคนมานะ เรามีขวดน้ำเยอะเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมก็ว่ายน้ำ10 ร้อยนะครับ แหม มันช่างขยับช้าสักจริง
อย่ามีใครมานะเรายิงตายเลย แต่ใครมาเรายิงให้ตายเลย น่ะในหมู่นะว่าผมว่าในบ้านเนี่ยต้องมีคนอยู่แน่เลย ต้องใจเย็นน้อยครับ สำรวจชั้นบนให้แน่ใจก่อนนะว่าไม่มีใคร โอเคครับ ได้แมปมาแล้วครับ แล้วตรงนี้แหละครับได้ลูกธนูมาครับ ของเยอะเลยนะครับ คือถ้าเราตายนี่เสียดายว่ะอีตอนนี้วาร์ปได้ยังอะ
ลองกดวาร์ปดูดิ
เราแค่ถามเฉยๆว่าได้ยัง
ไม่รู้ว่าต้องลองกดวาร์ปดู
เพราะไม่งั้นเราต้องตายแน่เลย ในมือเรายิ่งกากอยู่
เราก็ไปใกล้ถึงแล้วนะเนี่ยแค่800กว่าบล็อกเอง
รู้เหรอว่าเราอยู่ไหนอะ
รู้
โอเคงั้นรีบๆมาแล้วกัน
แต่เราเกรงว่าจะไม่ทันเพราะเราต้องว่ายน้ำข้ามทวีปเลยนะเนี่ย
เพราะ ต้องทันสิ มันจะมืดแล้วนี่หว่า เอาไงดีของเราก็เทพเยอะด้วยอะ
ก็คือ เรานี่ว่ายน้ำทั้งวันทั้งคืนเลย
แล้วของเราก็มีของเทพๆเยอะอะ
อืม ก็พี่จะต้องพยายามช่วยตัวเองไปแล้วกัน
งั้นเราจะยืนหลบซอมบี้อยู่บ้านหลังใหญ่แล้วกันรีบมาแล้วกัน
พี่เจ๊อยู่ไหนมันตก damage เจ็บอยู่นะ แต่มันวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนคน
นั่นไงลงมามามานี่
ไหนไปฆ่ามัน
มาแล้วเอ้ยเอ้
โอ้ยเยอะว่ะ
ยเอ้
โอ้ยตายโอ้
ย
my god ของ ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าดงดิบ
เฮ้ย
ป่าดิบชื้นนะ แล้วก็มีผู้ร่วมเดินทางคนใหม่ชื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้อะ
กับใครครับ เออ
แป๊บแดกก่อน
อ้าวมาครับกระตก โอ้โห
เดินไปเลยไม่ต้องหันมามอง
ไอ้วองให้ไว
ครับมาครับหลุดครับ นั่นไงมาครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มาครับหลุดจริงๆเลยครับณจุดนี้
โหอะไรวะนะ
ผมไม่เข้าใจว่าจะหลุดทำเพื่ออะไร
นี่เหรอ
เดี๋ยวก่อนรอไอ้เด็กคนนั้นก่อนรีบเหรอเจ็ด
ไอ้เหี้ย เออกูรีบว่ะเอ้าเฮ้ยอย่ากวนตีนดิ
ไอ้ยิงวะ
แป๊บหนึ่ง
ไอ้ยิงไม่ยิง
มึงอย่า
มีคนยิงมีสไนอยู่ตรงบ้านหลังนั้นนะมีสไนอยู่ ยิงเองไม่รู้เรื่องหรอ
ไอ้ชายอย่าเจ็บ
บอกว่ามีอยู่ไม่ใช่เหรอ
แน่ ไอ้ชายเนี่ย
ไม่ลดหรอกโอ้โห
รถไอ้เหี้ย
ปืน9 มม
รถ
ลดนิดเดียว
ไอ้เหี้ยกูรถไปต้องสองหัวใจแล้วนะ
ไม่ถึงอ่ะ
แล้วมึงอย่ายิงเลยดิเสียงดัง
ดัง
โอ้เสียงดัง
อาหารเลย
ไปดิเหี้ย
หัวปะ
ถ้ามึงยิงกูถือไฟ
รอ เร็วดิเร็วดิ
ถือปืนดิ
เดี๋ยวดิเฮ้ยก็บอกว่าไปซื้อคัตเตอร์ให้ใหม่เลยไป
โอเคไปละไม่รอละ
เฮ้ยอย่ารอก่อน เนี่ย
เออ
รอก่อนดิ
ก็รอดิก็รอไปก่อนไง
ก็รอก่อนดิ
ไปรอบนต้นไม้เข้าใจปะ
เชี่ย
ไม่มีคนมาเลยยิง
ไอ้ชาย
น้องเขาสุดจะมาแล้ว
เข้ามายังเนี่ย
อ๋อฮัลโหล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 
เข้ามายัง เข้ามายัง
ดัง มาครับแคท
ไอ้ชายมึงอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่เข้า
โอเคครับเมื่อกี้เราได้เจอคนแล้วเราก็ฆ่าเป็นที่เรียบร้อยได้ปืนมาเยอะมากมากมาก
เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เฮ้ยแล้วผมอ่ะ
ก็ไม่รู้
ไอ้เราได้ดิเฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
เร็ว
เฮ้ย
มีตัว
เชี่ยเลือดกูจะหมดว่ะ
เร็วอ่ะ ว้าก่อน
นะ
เชี่ยกดผิด
เมื่อกี้กูยิงคนเดียวเลย
เฮ้ยกูช่วยยิงด้วย
เสียงที่เก้าไม่ใช่
ไม่ใช่ F16
โอ้เด็ดดูดินะ
มาอยู่ดีอ่ะเฮ้ยใครมาแล้วปุ๊บอ้าว
อะไร ใครวะน่ะซอมบี้
อะไรขึ้น
ซอมบี้เต็มเลย
เยอะเลย
เดี๋ยวให้พี่จัดการน้อง
เดี๋ยวใช้ปืนเลย ใช้มีดเลย
อย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืน
ไอ้ปืนมันไม่ได้เงินไม่ใช่เหรอ
ใช้อาวุธระยะประชิด
ตามที่ศึกษามานะ
มันไม่มันมากกว่า กูได้หมดคนเดียวไปละ ไปเถอะเจ๊แถวนี้รับของไม่ค่อยดี
เอา
เร็ว
มึงไม่คิดว่าจะหาเลยเหรอ
เดี๋ยวได้ไหมล่ะ
จะไม่หาของในบ้านเลยเหรอ
ฮะหาอะไร ไม่เอาของไม่ดี
ทำไมอาจจะฆ่าซอมบี้หาเหรอ
เดี๋ยวดู
ถือ M16 เอาไว้ดีกว่าเดี๋ยวแม่งเข้ามา
แมนแป๊บนึง
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้ปืนลูกซองมันกระสุนหมดไปแล้วด้วย แมงมุมอยู่ข้างหน้าสองตัว
ไม่มีใครช่วยเราเลย
ช่วยแล้วช่วยไม่ทันช่วยไม่ได้
ใช่ มันช่วยไม่ทันนะ
เออช่วยไม่ได้
ตอนแรกก็ตกใจเฮ้ยใครมาสุดท้ายแม่งใส่ชุดเกราะ
ใจ เต้นตึกๆอะตอนยิงอะ
ใช่ ตกใจอะ แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเกิดเมื่อกี้พวกกูไม่ได้เล่นกับมึงนี่คือกูตายกันสองคนเลยน่ะแม่ง
เออ
เออ
เฮ้ยแต่อันนี้เรายอมสละชีพนะไม่ใช่
อ่อนประสบการณ์
พีชีพ เอาเฮียกูเพิ่งเล่น
เออเพิ่งเล่นได้2 วันเองอะ
ก็กูรู้แล้วก็เลยว่าอ่อนประสบการณ์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ทิ้งร่องรอยไว้ดีกว่าวะ
2 4 6 5
ทำไมอะ
ร่องรอยไว้ เพื่อไอเด็กน้อยคนนั้นจะตามเรามาทัน
โอ้ย
มีไว้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูปืนที่ได้มาก่อนได้มาจากปืนอะไรเนี่ยอ่อนๆด้อยๆมัน โดนลูกสเปซอัดหมดแม็กอะครับ
จริงอะ
เดี๋ยวอ่านว่าสเปซเหรอเรานึกว่าอ่านสปาร์คนะ
สเปซ
แป๊ด
ชื่อปืนนี่
โรงเรียนเราอ่านสปาร์คว่ะ
เรียนตกหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ตก ไปถามคุณแล้วคุณครูครับ SPAS อ่านว่าอะไรครับผมบอกสปาร์ค
โอ้โหโง่
คนในเซิร์ฟเขาอ่านสเปซกันหมด
มันก็ลูกซองที่มันชื่อลูกซองสเปซ
แล้วในพีบีอะ
ไม่รู้ไม่มี
ก็สเปซ
ไม่มีหรอก
มี
เจสดูนี่ให้ดี
ดูอะไรอะ เฮ้ยระวังมีแมงมุม
แมงมุมก็แมงมุม กลัวปะ
กลัว
มึงหนีกูไปแล้วอ่ะมึงหนีกูไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเลิกเล่นนะ จะเลิกเล่นนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูพาไปแค่รูน
2 3 6 4แล้ว
เออขอพาไปที่แบบของดีๆแล้วก็มึงเลิกเล่นได้เลย
อืม
นี่จะนั่ง
โอเค
อยากได้ถุงเงินกุญแจว่ะ
ตั้งแต่ทุ่มไปก็จะเสียของเลย
เอาไปไอ้นี่อ่ะ มันมาหาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยแมงมุมสองตัวเลย
อย่าไปยุ่งกับมัน เข้าไปไม่ได้เลยเฮ้ยแม่งตามแล้วอ่ะ
ว่าเดอะแมวสุดขอบโลก
อาฟาย่ามาแก
หนีก่อนแมงมุมตาม โดนตัดแน่
เอิร์ธมันมีสุดขอบโลกด้วยเหรอถามจริง
บอกว่า
มึงเรียกกู
นี่ดูดิเนี่ยมันสุดขอบโลกแล้วอ่ะ
ไม่มีความเคารพเลย
เดี๋ยวนะ
ก็เรียกอย่างเงี้ยแหละ
เออก็เรียกแบบนี้แหละทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะเป็น ไม่เห็นจะเป็นต้องเรียกพี่เลย
โอเคเดิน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  อ้อบนทำไม อันนี้ตัวปลอมผมโซนอ่ะจริงๆมันต้องเป็นเอ็ม
ใช่เหรอ
ตกภาษาอังกฤษเลยนะ
ก็ใช่ไงรู้แล้วว่ามันโฮมโซนอะแต่นึกว่าไอ้คนตั้งชื่อของไอ้นั่นเพี้ยน
เปล่ามันตัวปลอม
เข้าใจไหม ไม่รู้ว่าตัวปลอมเหรอแล้วตัวจริงโหดปะ
โหด มาหกฆ่าคนเดียวหมด
โอ้โหเทพอะใช้ปืนใช่ปะ
ใช่ก็เห็นได้ข่าวบอกฮอนโซนนี่ไอ้โฮมโซนเนี่ยกะไอ้เทพ
แต่ตอนนั้นอ่ะ
เชี่ยมีเป็นฝูงเลยว่ะ
เดี๋ยวมาพูดกัน
ไอ้นี่ตอนนั้นอ่ะสามคนยังสู้มันไม่ไหวมาสองแล้วพอเรียกคนโซนมาหมดเหลือคนเดียวอ่ะลูกซองอัดปั๊บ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 
มันเป็น
ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะเคยแบบสู้อยู่ครั้งหนึ่งแบบโดยที่ตอนนั้นยังไม่เป็นพวกใช่ไหมล่ะ
บังคับเรื่องสอง
อืม
สามรุมหนึ่งแพ้
โอ
แบบมั้นโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะ
คือเทพมากอะ
โคตรเก่ง
อย่างโหด อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ถึงเมืองแล้วไม่รู้ว่า
แล้วจะเล่นทำไมทำเพื่อ
ไอ้มันคิดอยู่ มันไม่กล้าเลยล็อกอีกเลย
ไหนวะมันอยู่ไหน
เรียกยิงมันอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
เดินออกมาที่เดินออกมาลงมาลงมา
ลงมาแล้วเนี่ย
ที่เดิมที่เดิมที่วีอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เนี่ยไอ้แค่
ไอเนี้ยไอเนี้ย
เฮ้ยอย่าเดินหน้ามันดิอย่าเดินหน้ามัน มันเห็น คือต้นไม้คือต้นไม้
ไม่
ดักดักดัก
ไม่ทันแล้วอ่ะกูต้องโดนยิงแน่เลย
นี่จะไปเมืองที่มีสุสานดีกว่า
ขึ้นต้นไม้ยังไงอ่ะ ขึ้นต้นไม้แล้ว
ไป
ขึ้นต้นไม้ไม่ได้ว่ะ
ขึ้นมาดัก
ขึ้นต้นไม้ก่อน
โง่โง่สเปซอันนี้ยิงเป็นนัดหนึ่ง ส่วนอันนี้ลูกหมดลูกหมด reload อยู่
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
ได้มีดมาอีกแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
เรื่อง
อ่ะ
มันอยู่ไหน
ยังไม่เข้ามา
แม่งตกใจ
เอ๊ะเมื่อกี้มึงถ่ายว่าตอนที่กูยิงคน
โอ้ไม่ได้ถ่าย
เออดีมาก
เพราะ
กูจะบอกความจริงให้มึง
ทำไมเลย
ว่า
ยังไม่บอกจะไม่บอกไม่ใช่เด็กน้อยอย่าเพิ่งรู้
รู้ก็ไม่เป็นไร ทำไมอ่ะ
ยังไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ย จะไปเลยดีป่าวะ
แล้วแต่
มีสิทธิ์ตาย50-50เพราะมันมีสองเรามีสองมึงเล่นไม่เป็นกูเล่นเป็น
ใช่
นะตอนเนี้ย เนี่ยว่าจะตายไม่ตาย
ว่ากูต้องตายแน่เลย
ถ้ามึงจะยิงปืนอ่ะกด ต่ำๆไว้
ทำไม
ปืนมันจะดี
แล้ว
เอามาดิ
มันไม่เข้ามาสักที
บังคับไอ้นั่นบังคับที่เล็งให้มันต่ำๆไว้
ที่ LT มันจะมีโออยู่ถ้าไปนะ งูสอติ
แล้วห้ามโดนกัด
แบบโคตรเก่งอ่ะ แต่ถ้าไปเกาะโจรอ่ะมีโจรมีบอส มาไปเถอะ
มันไปไหน
เป็นคนดิสเลยนะ
ไหน รอให้เช้า
ลงมาตามมา
มันคือมันมืดอะแล้วก็ ค่อยๆไปอะ แล้วเลือดกูเหลือหลอดครึ่งอะ
อ้าวจริงอ่ะ
จริงเลือดเหลือหลอดครึ่ง
ดีให้ โอเค
เออโอเค ตกใจเฮ้ย
แล้วเต็มยัง
เต็มแล้ว เฮ้ยอยู่ไหน
มีเวทมนต์เมจิเชียน
เฮ้ยไม่ใช่เดินไปกลางป่าแล้วไอ้นี่เจอ แบบมาเยอะ
ก่อนมาทางไหนวะ
ทางไหนทางไหนนำไป
แล้วมีเลย ต้องเลื่อนแมปต้องเลื่อน
รู้ยัง
ฮะ
เสียวแบบมีคนแบบ
วิ่งไม่ได้เหรอวะ ทางลง แป๊บนึงนะเจสขอดีก่อนเผื่อต้องไปดูแมปเผื่อมีคนมาโดนยิงอีก
โอ้โห
ขอ 1,500 ขอพันหนึ่ง
ดิสก่อนดิสก่อน โอเค ไปไหน อือ เฮ้ยเดี๋ยวชุดเกราะมันช่วยอะไรได้อะเราใส่มาแล้วมันช่วยไอ้นี่ได้
กันกระสุนได้ไหมกันกระสุนได้
โอ้ถ้ากูไม่ใส่มานี่กู ต้องสู้ไหมเนี่ย
จังเกิลดีสุดที่กูใส่อ่ะ
ทำไม เฮ้ยแม่งมาใหญ่เลยงง
มันกันดีที่สุด
เมื่อกี้ซอมบี้มาอย่างเยอะเมื่อกี้ซอมบี้
เกาะเต็มเลย ไม่ต้องใส่ของเกาะก็เต็ม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยเจอเมืองแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
เจอเมืองอะไรไม่รู้
เมืองเหรอ
เออน่าจะเป็นรูนะ
มันมีอะไรอ่ะ
ใช่ป่าวะเออนี่
เฮ้ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วมีคนไหม
ไม่มีไม่มีโล่งโล่ง เดี๋ยวเวอร์พอยต์ไว้ก่อนเวอร์พอยต์ไว้เจส
คือ
Waypoint ไง
ยังไงอะ
ที่กด N พอกด N เสร็จแล้วมาที่
อืม
Waypoint แล้วก็กด
แล้วไงต่อ
Add
แล้วไงต่อโอเคปะ
เออตามชื่อรู ไปลงเนี่ยแหละมันได้ดินรู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แต่ของน่าจะยังไม่
ชิบหายตก
โดดลงน้ำไหม
ไหน
มีน้ำอยู่ข้างล่าง
คือโดดลงไปแล้วกูจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย โดดมาเลยอ้าวที่ลงบันได
แล้ว เสียวเสียว
บางครั้งโดดน้ำแล้วตาย
เปิดไฟได้ไหม
12 นาทีรอไหมรอป่ะรอป่ะ
กี่นาทีนะ
12นาที
แล้วเราต้องดิสรอ
ไม่ต้องหยิบก็ได้ เพราะไงทางนี้มันเป็นทางตันอยู่แล้วมันลงมาได้แค่ทางเดียวคือทางนี้ลงมาปุ๊บอัดปัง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 หลับอ่ะ
แล้วมันจะมีแบบกับดักอะไรไหม
ไม่มี แต่ทางออกมีทาง
อ๋อมัน แต่ว่ามันถ้ามันลงมาคือเราจ่อรอไว้ตอนใช่ไหม
เออต่อได้จ่อรอเลยได้
อ๋อถ้ามันมาก็ระดม
เพราะว่าทางนี้มันมีทางเข้าทางเดียวทางออกก็มีทางเดียว แต่ทางออกมีสองทางออกทางเข้าก็แล้วออกทางอีกทางก็ได้
อ๋อคือถ้ามันมาคือมันมาแค่กระโดดลงมา
เออแบบเนี่ยจุดหลบหนีแบบโคตรเนียนอ่ะเนี่ยดูดิ
โอ้โห
เนียนว่า
เฮ้ย
นิดอ่ะ นิดอ่ะ
คือถ้ามันลงมาเดินมองไม่เห็นเราก็สาดใส่มันได้เลยใช่ไหม
แต่มันยิงทะลุถาวรไม่ได้ไง
อ๋อ
ที่กูยิงไอ้ปลาอะไรอะปลาลาด้าไม่ตายเพราะมันติดรั้วยิงทะลุไม่ได้
อ๋อ แต่ว่ามันคงยังไม่มีใครมา
เนี่ยสมมติ ยืนหลบดาบมันเข้ามามันก็โดนไม่ตาย
อ๋อ
ที่สองนาทีเดี๋ยวดูบักเหลือกี่นาทีจะเปิดกล่องมากนะอยู่ใกล้กล่องเลยที่บักก็ไม่ดอกของ
เดี๋ยวแล้วต้องซ่อนตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องซ่อนหรอกจอเลยปืนอะ
อย่าให้มันลงมา
เออเข้ามาแล้ว
ไหนไหนมีคนมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหน ไหน
จอมที่พุ่งเลยนะ
เออ เดี๋ยวกูยิงตรงบันไดก็แหละถ้ามันจ่องก็คือยิงไอ้นี่เลยนะ มันจะลงทางไอ้นี่ป่ะวะ
เฮ้ยจะยิงไอ้สัตว์ใครยิงวะ
กูไม่ได้ยิงอ่ะ
เหี้ยแหละมันมีเรดาร์วะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยลงมายิงเลย
เออลงไปยิง
เชี่ยไม่กล้าลงมันมีเรดาร์แน่เลย
ทำไมอ่ะมันรู้ไง
เออ
แล้วมันมากี่คน
คนเดียว
โอเค แล้วเรดาร์มันทำอะไรได้อะ
เดินแบบเห็นคนไงว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โห
เหมือนมอสเอ็กซเรย์ปะ
ไม่เหมือน
คล้าย
ไม่เหมือน มันไม่ได้มองทะลุไง แบบมันเห็นแค่ในเรดาร์แบบเหมือนจุดๆๆอะ
เดี๋ยวมึงเห็นได้ไง
ก็กูก็ใช้ไง
มีคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวไอ้เหี้ยมันไม่กล้าลงเว้ย
เฮ้ย
แบบ
จะขึ้นไปบวกเหรอ
ไม่กลัวกูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวมันปืนมีปืนเทพป่าวะ
กูขึ้นแน่ ไม่มีสัตว์โดนกูอัดไปนัดหนึ่งแล้ว
โดนไปนัดนึงแก
ตอนนั้นอะตอนที่เรายิงอะไอ้เหี้ยเนี่ยไงไอ้ตรงนั้นอะ
อ๋อ
เหี้ยไม่กล้าลงเว้ยสัตว์
เอาดิเอาดิเฮ้ยลงมาสิเฮ้ยไม่ลงกูยิงอ่ะ
อย่าท้าไอ้เหี้ยมึงแพ้มันอยู่แล้วเคยจากประสบการณ์
กูแพ้กูเด็กอ่อนประสบการณ์
ไอ้เหี้ยเนี่ยเคยยิงเคยยิงกับมันอยู่มันกาก
กูตักน้ำก่อน
อย่าโผล่ไปอย่าโผล่ไป
กูตักน้ำกิน
อย่าสัตว์ไม่ยินเสียงเลย
ชิบหายแล้ว เฮ้ยเอาไฟล่อดิ เปิดไฟล่อดิ
อย่า แล้วมึงโยนเล่นดิใครโยนสแปมมาวะ
เฮ้ยมันโยนลงมาแล้วมันโยนลงมาแล้ว
กูเห็น
มันล่อให้เราไปเก็บเปล่าวะมันก็ยิง
กูเห็น เออมันล่อไงกระสุนหมด ไม่เก็บอ่ะไม่เก็บอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูโยนไปด้วยเดี๋ยวกูโยนไปมั่ง
อย่าเก็บเหี้ย
สเป ซกูกระสุนหมด
เอออย่าโยน
ทำไม
จะจับผิดมึง12 นาทีรอแป๊บนึงดิ
โยน M9 นะ
เล่นประมาณ5 นาทีเอ้ยมันไปเว้ยไม่มันไม่ขอท้าเว้ย
ไปอะมันไปอะ
เออไปแล้ว
ไปแล้วใช่ปะ
เฮ้ยมาเอ้ยกลับมามัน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 กลับมา
ชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยว
มันกลับมา
จ้องไว้จ้องไว้
ไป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 
เอาไงกันแน่
ไปไป
ดูไว้ดูไว้
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเอา ปืนจ่อไว้
เฮ้ย มันจะไปไม่ไปวะ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
อ๋อมันรู้ว่ามีคนอยู่ข้างล่างมันเลยไม่กล้าลงมามันเห็นเรามีสองคนมั้ง
เออไงเฮ้ยมันมาแล้ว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 
เอา ไงกันแน่เลย
มันกลับมา กูไม่รู้
เอ้ยเอาปืนจ่อไว้ดิเผื่อมันกระโดดลงมา
กูจะเล่นแล้วถึงจุดหมายแล้วเนี่ยระวังเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เหี้ย
รอรอรอ
ไม่กล้าหรอก เอาดิไม่กล้าหรอก
เฮ้ยเก่งจริงก็มาสิเฮ้ย เฮ้ยลงมาสิ
ผิด ลงมามันตาย
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่าอย่าเจ๊อย่า พิมพ์ที่ลงมามึงตายพิมพ์
เดี๋ยว คานดิ
ทับมีทับมี
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยใจยิง
กูไม่ได้ยิง
ใครยิงอ่ะ
กูไม่ได้ยิงกูว่า
มึ งพิมพ์ทับมีแล้วบอกว่าลงมามึงตายพิมพ์นี้เจ็ด
โอ้โห เอาจริงอ่ะ
เจ็ด
มึงพิมพ์นี่กูพิมพ์ช้ากูพิมพ์ช้า
เออพิมพ์ ไปเถอะไม่เป็นไร
พิมพ์ว่าอะไร
มันไม่กล้าลงหรอก
พิมพ์ว่าอะไร
มึงรีบพิมพ์
พิมพ์ว่าอะไร
ลงมามึงตายลงมามึงตาย ทับมีนะทับมี
สแลชมีสแลชมี
มีเหรอ ME เหรอ
เออสไลด์มีอ่ะ
แล้วก็ลงมามึงตาย
เขียนว่าลงมา ครบ12เอ๊ะทีแล้ว
ลงมามึงตาย
ยิงคู่
เฮ้ยแม่งมันยิงขู่เว้ย
ยิงขู่เลย เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว เหี้ยแม่งอยู่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์
จริงอะ ไหน
เจ็ดแม่งดักดักดัก
ไหน
อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย มันไม่ยอม login
อยู่ตรงนี้เหรอ
เออลงมาลงน้ำแล้วลงมาในน้ำแล้วแต่มันไม่ยอม
เฮ้ยเฮ้ย
login
เอาไงเดี๋ยว
มันเห็นมันเห็นมันเห็น มึงเฝ้าไว้มึงเฝ้าไว้มึงมาดูมึงยืนดูไว้ยืนดูไว้ถ้ามันเข้ามาบอก
เอาแล้ว ถ้ามัน login แล้วมันไอ้นี่โผล่ขึ้นมายิงกูอะ
เออมึงพอมันมามึงบอกก็มึงบอกกูเลย
แล้วมึงจะทำอะไร
มันครบเลยนะ กูก็มึงยิงวิ่งมายิงมันไง
ถือปืนเอาไว้ดิ เฮ้ย
ก่อนมึงเฝ้ามันไว้ก่อน
ข้างบนไม่มีใครมาเหรอ
6 นาทีไม่มีไม่มี ดูอยู่ดูอยู่
อีกกี่นาทีวะเนี่ยของจะมาเนี่ย
6 นาที6 นาที
โอ้ยแล้วไอ้ห่านี่มันคือมัน โอ้ย
แต่มันลงมันโดดลงมามันก็ดีออกไปเลยไง
อ๋อ มันเดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามา
ดิกดดิไปไวมันกด F3 มั้งไม่แน่ใจ
ทำไมอะ F3 ทำไม
ลองกดดูดิ F3 มันดีออกเลย
เหรอ
อย่ากดดีกว่าตอนเนี้ย
มันทันเหรอมัน
พอมาปุ๊บอัดเลยนะอัดให้ตายถ้ามา login นะสมมติว่าตัวมันยังไม่มีชุดใช่ไหมพอแบบพอ
อ่าฮะ
login แล้วมันจะมีชุดขึ้นอ่ะเออมึงยิงอัดเลย
งั้นก็แบบถ้าเราแอบอยู่แล้วมัน login แบบมันไม่เห็นเราคิดว่าเราไปแล้วพอมัน login เสร็จ
มันเห็นอยู่แล้วมันมีเรดาร์มันเห็นแล้ว
เราจะมายิง แล้วเรดาร์เอามาจากไหนวะเนี่ย
เป็น
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เออมอส
มอสปะ เฮ้ย
โห
แต่มึงถ่ายคลิปมึงอยากเล่นเลยเดี๋ยวเขาหาโปรแล้วเขาแบนมึงนะ
ระวังโดนแบนนะ
ไม่กูไม่ได้ถ่าย
เออไงก็เพราะงั้นแหละกูบอกเลยบอกว่าจะถ่าย เซิร์ฟนี้มันไม่มีเรดาร์แล้วคุณยิงกันไม่รู้
มันไม่มาโอเค
พวกไม่มีเรดาร์มันก็เสียเปรียบ
เมื่อกี้ครับผมได้ตายลงไปเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับเราก็ต้อง ไป จุดณจุดเดิมที่ผมได้ waypoint นะครับโอเค ตัดไปถึงตอนนั้นเลยณจุดนี้ครับเราก็ได้ถึงที่ที่เรานี่เอาไว้แล้วครับก็
ครับ ครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ไปเพียงเท่านี้นะครับไปต่อกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ